สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันแบบวิดีโอนานเลยเนาะ ก็ วันนี้ จะมาทำ how to นะคะ อ่าไม่ใช่สิ มา sharing trip ดีกว่าในการ dry แล้วก็เซตผมเพิ่มวอลลุ่มด้วยตัวเองนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆ สภาพแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีใครได้เห็นมากนัก แอบเขิน ก็เพิ่งสระผมเสร็จค่ะ แล้วก็ ต้องเช็ดให้หมาดๆก่อน เช็ดให้แบบเกือบแห้งเลยก็ได้ค่ะ เพื่อที่ เราจะ dry แบบด่วนๆ ให้ผมโดนความร้อนน้อยที่สุด เพื่อไม่ให้ผมแห้งนะคะ เคยอ่านมาว่าการที่ผมโดนความร้อนนะคะ ในเวลานิดเดียวเนี่ยจะทำให้ผมเงา แต่ถ้าโดนเยอะๆอ่ะ มันจะแบบว่าผมเราจะแห้งกรอบ โอเค ตอนนี้ผมก็เริ่ม หมาดมากๆแล้ว ก็จะใช้ ตัวนี้บำรุงก่อนนะคะ เราใช้ Free and Free Damage Age นะคะ สำหรับขวดสีแดงสำหรับผมทำสีนะ ถ่ายในห้องแล้วผมมันสีเข้มมากอะ จริงๆผมเราสีน้ำตาลค่อนข้างอ่อนเลยนะ เสร็จแล้วไดร์ผมกัน เราใช้ไดร์ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีปรับความร้อนน้อยร้อนมาก จะใช้ร้อนมากนะคะ แล้วก็ไดร์แป๊บเดียว ด้วยวิธีการแบบว่า เดี๋ยวนะ เห็นไหมเอ่ย ก้มหัวนะคะ แล้วก็ให้ผมทั้งหมดอะมันลงมา แล้วไดร์อย่างนี้ โดยใช้มือเนี่ยแหละ ค่อยๆยกโคนแล้วก็ไดร์ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ จนมันแห้งสนิท ก็จะมายกโคนผม แล้วก็ไดร์ใต้โคนผมอย่างนี้อีกทีนึงนะ ผมหน้าม้านะคะ ใช้แปรงม้วนเนี่ยแหละ ครั้งเดียว หมุนมือนะคะ ตวัดเข้ามา แค่นี้เอง แล้วก็ตรงปลายผมนะคะ เราเป็นคนชอบให้มันม้วนเข้าน่ะ เดี๋ยวทำให้ดูแตกต่างสองข้าง เดี๋ยวทำข้างนี้ให้ดู ก็ใช้วิธีเดียวกับหน้าม้าเมื่อกี้ค่ะ เอาผมชั้นนอกก่อน เฉพาะปลายผมนะ ข้างบนไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ม้วน สะบัดเข้ามา อธิบายไม่ถูกอะ ดู ดูวิธีการแล้วกันเนอะ มันจะมีอยู่ว่า ไม่ใช่ม้วนอย่างเดียวอะ คืออย่างนี้ แล้วก็ดึงออก แล้วก็ม้วนเข้า นี่ เห็นไหมคะ ก็ มันก็จะความมีวอลลุ่มตรง ตรงปลายผมมันก็จะมาให้ balance กับตรงโคนผมนะคะ เดี๋ยวทำอีกข้างก่อน เสร็จแล้วค่ะ สองข้างก็จะได้ประมาณนี้ ทีเนี้ยมันก็จะมีอีกทริคนึง คือใช้นิ้วมือเนี่ยแหละ สอดเข้าไปตรงโคนผมนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเขย่าให้ ให้มันมีช่องว่างระหว่างผมอะ ให้อากาศมันเข้าไปเพื่อเพิ่มวอลลุ่มอีกทีนึง ก็ทำอย่างนี้ เขย่าสักสามทีสี่ที เดี๋ยวจะเห็นว่ามันแบบ มันพองขึ้นมาได้อีกอะ เห็นไหม สำหรับคนที่อยากให้มันแบบอยู่ทรงนานอลังการงานสร้างนะคะ แล้วก็ใช้นี่ค่ะ Fixing Spray นะคะ ของเราใช้ L'Oreal Studio Line ตอนนี้กำลังอินกับม้าเป๋อยู่ เดี๋ยวจะจัดทรงให้ดู หน้าม้านะคะ ถ้าอยากจะเป๋ ก็อย่างนี้นะ แล้วก็ฉีดนิดเดียวนะ ก็จับจับ โอเค สวยแล้ว เหรอ <laughs> โอเค ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับเนี่ย จะสำหรับเยอะไปทำไมเนี่ย วันนี้พูดสำหรับเยอะมาก เอ่อ ตรงโคนผม เทียบให้ดูเหมือนเดิม สองข้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูความแตกต่างกัน เอาปกติก่อน นี่ นี่คือที่ไดร์แล้ว ต่อไปฉีดสเปรย์ ก็นี่เลย ยกโคนผมขึ้นเหมือนเรา เหมือนเราไดร์ย้อนโคนเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ฉีด อย่างละนิดนะ อย่าเยอะนะ เพราะเยอะไอ้ตัวนี้มันจะทำให้หัวลีบ ทำไมก็ไม่รู้ งง จริงๆอาจจะไม่ใช่เฉพาะ L'Oreal หรอก แต่ว่าสเปรย์ทุกตัวค่ะ ฉีดเยอะ ฉีดไม่ถูกที่ ทำให้หัวเป็นกลีบๆแหยะๆ โอเค แล้วเราก็จัดทรงนะคะ แต่พอฉีดสเปรย์แล้วเนี่ยผมมันจะไม่ ไม่ธรรมชาติเหมือนเมื่อกี้นะ มันก็จะเป็นแบบ ก้อนๆบ้าง เราก็ต้องจัด แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ให้อากาศมันเข้า ให้มันมีวอลลุ่มขึ้นมา นี่ เห็นไหม สองข้าง <laughs> ก็ข้างนี้ก็จะยิ่งแบบ พองขึ้นมา เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วเพิ่มวอลลุ่ม ด้วยการขยี้หัวอีกนิดนึง โอเคค่ะ โอเคแล้ว สองข้างแล้ว ขยี้แล้ว เขาเรียกขยี้หรือเปล่าวะ เขย่าหัว ใช้คำไหนก็ดูไม่ดี เนี่ย ทำแบบเนี้ย เพิ่มวอลลุ่มให้ผม ให้อากาศมันเข้าไปนะคะ ก็ สังเกตว่าผมมันจะ ไม่ธรรมชาติเหมือนตอนที่ ที่ ไม่ธรรมชาติเหมือนตอนที่ อ่า ยังไม่ได้ฉีดสเปรย์นะคะ แต่ว่ามันพองขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็อย่างเงี้ยมันอยู่ได้ทั้งวันเลยแหละ เสร็จแล้วค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับสาวๆมากนะคะ ลองเอาไปปรับใช้กับสภาพเส้นผมของตัวเองนะคะ ก็ เจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ